วสวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาจารย์ปอนด์ชแน,นลสำหรับในคลิปวิดีโอนี้ข้าพเจ้าจะมาแนะนําวิธีการย้ายซ่องหรือเพิ่มผู้จัดการซ่องยูทู e ของเฮาในกรณีที่ซ่องยูทูปของเฮาหนีมีหลายๆคนที่เกี่ยวข้องหรือในกรณีที่เฮาหนีขายให้คนอื่นหรือย้ายให,ให้ให้กับคนอื่นเนาะ,ะจะมีวิธีใดๆก่อนอื่นให้ทุกท่านเข้ามาที่อแอป โครมเนาะสมมติว่าหล่าจากที่เขาเข้ามาแล้วเขาเห็นหน้าเดสก์ท็อปหรือว่าหน้าเดสก์บอร์ดยูทูบของเขาประมาณนี้หรือบางคนเนาะอาจจะบเป็นในหน้านี้บางทีเดี๋ยวข้าพเจ้าจะเข้าไปอีกอตัวหนึ่งเนาะสมมติว่าบางทีนี่อาจจะอยู่ในสมมติว่าเนาะถ้ามันอยู่ในรูปแบบนี้เข,เขาสามาถนี่จะ คลิกตัวนี้ให้เป็นนาเดสต็อปเหตุใดก็ได้ขอแต่ว่าให้มันเป็นนาเดสต็อปก็คือเป็นหน้าของอคอมพิวเตอร์นั่นเองเฮาจึงสามารถจะเห็นรายละเอียดอันยัต่างๆในของเฮาต่อมาหลังจากที่เฮาหด้แบบนี้เฮาก็ลองคลิกเข้าไปอีกถ้าในกรณีที่มันอยู่ในลักษณะแบบนี้นเฮาสามารถจะคลิกแล้วมันจะมีคําว่าตั้งค่าอยู่ี่เนาะ เห็นบอกมันจะมีคำว่าตั้งค่าอยู่ในนี้เฮาก็สามารถจะคลิกไปบนตั้งค่านี้ปุ๊บเห็นบอกคือในคลิปก่อนหน้าน,นี้ข้าพเจ้าได้สอนไปแล้วนวิธีกรรมเพิ่มซอง y o ยูทูบเฮาสาามรถจะเพิ่มอยู่ปุ่มตัวนี้เนอะนี่เพิ่มอยู่นี้ะจะเป็นลักษณะนี้เนาะอ่าแล้วในบทนี้เขาจะมา ย้ายซ่องหรือเพิ่มผู้จัดการซ่อง y youtube ของเฮาก็คือจะเป็นตัวลุมตัวนี้เนาะนี่เห็นบอกตัวลุมตัวนี้หมายควา่าในกรณีที่เฮาซื้อขายซ่อง YouTube จังสีเฮาขายเฉพาะซ่องหรือซื้อเฉพาะซ่องก็จะเป็นลักษณะ,ะน,น,นี้แหละวิธีการของมันเนะะาะหลังจากที่เ,เข้ามาปุ๊บเฮา,าก็คลิกเข้าไปเลยเนาะปึ๊บแบบนี้มันก็จะกระดิงมาที่หน้าของอ่า g o o g l e หรือในกรณีที่เขาเข้ามาในแอป youtube แบบนี้นะแล้วเขาจะสังเกตเห็นว่าตอนตอนนี้นี่ถิกแล้วเนาะซองที่เขาต้องการต้องการจัดการถิกแล้วเขาสามารถจะมาบดนี้ได้เลยน,นี่จัดการเขาวันนี้ได้เลยหลังจากที่เขาเห็นแบบนี้เขาสามารถจะจัดการในทันทีเนาะนี่สมมติว่าอาจารย์ต้องการให้คนอื่น อาจัดการซองตัวนี้หรือใหญ่ไปอีเมลอื่นสามารถจะเพิ่มซิทยอยู่นี้แต่ก่อนเี่าจะเพิ่มไดนกระตอมเมื่อเท้านี้จือว่าจะเป็นระบบป้องกันของอาโกโก้หรือ,อรหัสผ่านเบอร์โทรซ้ำห้องอะต่างๆประมาณนี้เนาะโอเคคลิกเข้าไปปุ๊บนี่มันก็จะให้เท้านี้ใส่รหัสผ่าน หลังจากที่เขาปอนรหัสผ่านหรือระบบป้องกันอะไรต่าง,างๆแล้วเขาจึงสามารถจะเข้าถึงแอ c เคาทตัวนี้ได้เนาะต่อมาเขาจะมาเพิ่มเนาะตัวนี้นี่มันอยู่ในโหมดของโมบายก็ได้หรือเป็นโหมดของเดสก์ท็อปก็ได้เส้นกันเนาะตัวนี้ผมมีปัญหาเขาจะเห็นปุ่มตัวนี้เนาะนเห็นบอกปุ่มตัวนี้เป็นปุ่มเพิ่มหลังจากนั้นเขาก็สามารถจะแอด สมมติว่า how อ d s ในบทบาทอีเมลนั้นนั้นหันเป็นยังตัวอย่างว่าเป็นเจ้าของเป็นผู้จัดการหรือเป็นผู้จัดการติดต่อสื่อสารอย่างต่างสมมติว่าเนาะปุ๊บพวกนี้แมนเป็นเจ้าของหรือสามารถเพิ่มคำว่าอีกได้เ o ากดบอนี้เนาะเสิรนปุ๊บนี่หมายคมว่าตอนนี้นี่ ไอเขาเรืยว่าบัญชีนี่นี่ถือเชิญไปแล้วเนาะถือเชิญไปละตอนนี้รออนุมัติก็คือเขาจะต้องยอมรับสะก้อนจึงจะเข้าเป็นส่วนหนึ่งในซองตัวนี้ได้ตัวอย่างปุ๊บเดี๋ยวเขามาเบิง่งอยู่ในอีเมลอีเมลหนึ่งว่ามันจะแจ้งเตือนอะไรเนาะ จะนอนหลังจากที่เฮาได้กดเซิร์นอ,อีเมลหนึ่งเข้ามาเป็นผู้จัดการในซ่องตัวกีนี่เนาะต่อมาเฮาจะมาเช็คอยู่ในอีเมลเ,เขามาเช็คอีเมลปุ๊บโดยทั่วไปแล้วเนาะหลังจากที่เฮาล็อกอินเข้าไปเนาะสำหรับบัญชีที่เฮาเซิร์นเนาะมันก็จะมีอีเมลแจ้งเข้ามาแบบนี้เฮากรสามามาในจากกดเข้าไปปุ๊บแล้วเฮาก็ททำการยอมรับคำเซิร์นนั้นๆเห็นบ่ มันก็นจะมีให้เฮ้ายอมหับก่อนที่เฮ้าจะเข้าสู่หน้านี้กระตอเมือ่อเฮ้าล็อกอินเข้าไปถือบัญชีไอ้เฮ้าสะก่อายอมหับปึ๊บหลังจากที่เฮ้ายอมหับปึ๊บเนาะเฮาก็สามารถที่จะจัดการซิ์เซนว่าพิเข้าไปนี่เห็นบ่ตอนนี้นี่ เขาตัวนี <ai> 我我้นี่เป็นเจ้าของหลักอยู่เห็นบ่อันนี้จะเป็นเจ้าของหลักอยู่ส่วนเฮานี้เป็นเจ้าของธรรมดาเขาสามารถจะเลือกปุ่มบนนี้ให้เป็นเจ้าของหลักได้เห็นบ่เขาจะบอกว่าเนาะถ้าว่าเฮาหลังจากที่เฮาเป็นเจ้าของหลักไหมคมว่าอีเมลตัวนี้นี่สามารถจะจัดการได้ทุกอย่างคือกับอ่าอีเมลตัวก่อน จะเป็นละะักษณะน,นี้และหลังจากที่เขาโอนปุ๊บภายในเจ็ดวันภายในเจ็ดวันก็สามารถที่จะลบเจ้าของลักนี่ออกโดยการที่เขาใหอ้อีเมลตัวนี้เป็นเจ้าของลักอันนี้เป็นเจ้าของหสื่อเขาสามารถที่จะลบภูเก่าออกได้ มันจะเป็นษณะนีในกรณีที่เขาอยากลบแต่ถ้าในกรณีที่จัดการธรรมดาเป็นเจ้าของอจะซื้อกาสามาี่จะจัดการได้แล้วเดี๋ยวห้องเบิ่งว่า,าในช่อง YouTube มันจะเป็นอวไดเนาะหลังจากที่เฮาเพิ่มสิทธิเข้ามาละโดยทั่วไปแล้วเนาะหลังจากที่เฮาเพิ่มบางทีนี้เนาะก็คือ Account ของอาจารย์กับปกติเนาะสมมุติว่าอีเมลตัวนี้กสาสามาี่จะใช้งานปกติแต่สมมติว่าเนาะในอ,อีเมลนึง นี่ยเนี่นนเห็นบอมันจะปะรากฏมาละมันจะปะรากฏมาละสองพออาจารย์ผู้นี้ก็เป็นเจ้าของคือกันแต่ว่าอีเมลต่างกันเนาะเนี่จะเป็นลนนักษณะนี้อันนี้ก็คือจะเป็นวิธีการคร้าวๆในการที่จะย่ายซ่องหรือจัดการซิทในการเข้าถึงสองอยูทู b e ของเฮานะครสามารถที่จะลองไปประยุกต์ใช้ลองไปเฮ็ดล่องิึงเนอะจะเป็นลักษณะน,นี้ หรืออีกวิธีหนึ่งเนาะเป็นวิธีที่สองในกรณีที่เฮาอยากจะง่ายสิทธิหรือเพิ่มสิทธิเข้าไปจัดการ่อง YouTube ของเฮาก็คือหลังจากที่เฮาเข้ามาหน้า y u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  e s t u u i o อ่าเป็นแบบนี้ต่อมาเฮาจะมาเบิงอยู่ในนี้เนาะอยู่ในการตั้งค่าบนนี้ต่อมาให้เลือกสิทธินี่เห็นบ่มันก็นจะมีคือกัน เฮาสามารถจากคลิกเข้าไปมันจะกระเด้งไปหนาคือตัวที่เฮาเห็นวันกี้นี้เห็นบอจะมีสิทธิหรือการย่ายสิทธินะแต่ว่าถ้าในกรณีในมือถือนี่ค่อนข้างจะ,อะบอชัดเจนกว่าใดเนาะแต่ถ้าในอคอมพิวเตอร์มันจะเห็นะละเอียดเนาะโดยที่มันจะบอไปหน้าอื่นเนาะตัวนี้ก็งงานอีกอย่างหนึ่งเนาะ โอเคอันนี้ก็คือจะเป็นการเพิ่มผู้จัดการซอง youtube หรือผู้ดูแลให้กับซอง y o u t u b e โดยเฉพาะเป็นคนที่มีซอง y ู u t u b e าหลายๆช่องอยากให้คนอื่นดูแลอยากให้คนอื่นอัพคลิปวิดีโอหรือตลอดหอดการที่จะขายซอง youtube ให้กับคนอื่นเนาะ มีคำถามสอบถามหรือปัญหาไหกับสมารถจกสอบถามคอมเมนต์อยู่ลุมคลิปวิดีโอนี้เนาะอาจารย์ก็จะคอยทยอยบทเรียนลงไปให้กับน้องๆหรือว่าเพื่อนๆที่สนใจในเรื่องเล่าของ y u t u b e เนาะ